ลักษณะของนวัตกรรมนะคะอีกรูปแบบหนึ่ง สามารถอธิบายได้เป็นสองลักษณะนะคะหนึ่งนวัตกรรมที่เกิดขึ้นใหม่แล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงนะคะ หมายความว่าอย่างไรอย่างเช่นปัจจุบันนี้นะคะเราอยู่ในสังคมที่เป็นยุค สี่จุดศูนย์ นะคะเป็นเป็นยุคดิจิทัลดังนั้นแล้วมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมากเลยสำหรับรองรับสังคมดิจิทัลนะคะอย่างเช่นบล็อกเชนนะคะซึ่งบล็อกเชนเนี่ยนะคะไม่ได้หมายความว่าเป็นเงินสกุลบิตคอยน์นะคะที่หลายท่านเข้าใจผิดนะคะคำว่าบล็อกเชนเนี่ยนะคะมันคือการระบบ Security ของข้อมูลนะคะที่นะคะทั้งลูกค้าหรือผู้ให้บริการนะคะต่างนะเห็นข้อมูลซึ่งกันและกันแล้วก็แชร์กันบนเซิร์ฟเวอร์ที่ สามารถป้องกันนะคะความปลอดภัยได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองนะคะปัจจุบันนี้นะหลายท่านก็ยัง ยังไม่เข้าใจคำว่าบล็อกเชนหรือว่าการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆอันนี้มันหมายความว่า เกิดนวัตกรรมใหม่อย่างสิ้นเชิงนะคะไม่ใช้นวัตกรรมแบบเก่าแล้วลักษณะที่สองคือนวัตกรรมที่มีลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะคะลักษณะนี้อาจจะเป็นการประยุกต์ใช้แนวความคิดใหม่หรือความรู้ใหม่นะคะที่มีลักษณะต่อเนื่องอย่างไม่สิ้นสุดนะคะเป็นความรู้ใหม่ของมนุษย์หรือการคิดค้นเทคโนโลยีนะคะที่มีลักษณะค่อยเป็นค่อยไปซึ่งเป็นการสะสมการเรียนรู้ที่อยู่ในบริบทของสังคมหนึ่งๆนะคะอย่างเช่นนะคะเรื่องของอ่ากระบวนการที่เราจะต้องทำให้เป็นสากลนะคะเทียบเท่ามาตรฐานระดับโลกอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นองค์การหลายๆองค์การนะคะหรือแม้กระทั่งสถาบันหรือว่าหน่วยงานของรัฐเองนะคะ ก็อาจจะมีลักษณะการใช้นวัตกรรมที่มีลักษณะค่อยเป็นค่อยไปอย่างนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่านะคะ ความเป็นเลิศของธุรกิจนวัตกรรมนะคะซึ่งจะขอยกตัวอย่างนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลนะคะความความเป็นเลิศทางธุรกิจนวัตกรรมมันหมายถึงอะไรนะคะมันหมายถึงความเป็นเลิศที่องค์การหลายองค์การเนี่ยสามารถดำเนินกิจการได้ดีนะคะเหนือกว่าคู่แข่งขันนั่นเองนะคะแล้วองค์กรองค์การนั้นนะคะจะสามารถทำได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าองค์การมีการสร้างสรรค์นวัตกรรมให้เกิดขึ้นได้หรือไม่นะคะอันนี้นวัตกรรมนะคะก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญการปรับปรุงผลิตภัณฑ์การบริการหรือว่ากระบวนการนั่นเองนะคะ การพัฒนานวัตกรรมหรือ Innovation เนี่ยนะคะได้เข้ามาตอบโจทย์ความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจนะคะซึ่งจะต้องมุ่งเน้นประเด็นถึงคำว่า unique selling point นะคะก็คือความสร้างความแตกต่าง เช่น นวัตกรรมอันหนึ่งที่อยากจะขอนำเสนอก็คือ หูฟังอัจฉริยะที่แปลภาษาได้มากถึง เก้า ภาษาที่เป็น real time ด้วยนะคะ ถือว่าเป็น unique selling point มากๆนะคะนวัตกรรมนี้ได้รับรางวัล นวัตกรรมที่มีความเป็นเลิศนะคะ รางวัลสุดยอดนวัตกรรม หรือเรียกว่า Best of Innovation บนเวทีใหญ่อย่าง ซี อี เอส นะคะ สองพันสิบแปด นะคะ Innovation Award มาแล้วนะคะ และได้รับการยกย่องว่านี่เป็น the world's นะคะ first smart นะคะ ที ดับเบิลยู เอส Earbuds closely นะคะ integrated with the เอ ไอ platform นั่นเอง หมายความว่าหูฟังอัจฉริยะแห่งอนาคตเนี่ย ตัวแรกที่บูรณาการเข้ากับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ได้อย่างเยี่ยมยอดที่สุดนะคะ นวัตกรรมนี้พัฒนาจากโจทย์ปัญหาที่ว่าภาษามักเป็นอุปสรรคในการเดินทาง และเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างนะคะ ทำให้ปัจจุบันมีแอปพลิเคชันแปลภาษาดีๆ เข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ และหนึ่งในวัฒในนวัตกรรมที่น่าจับตามองก็คือ หูฟังอัจฉริยะที่ชื่อว่า Mars นั่นเองนะคะ อุปกรณ์นี้นะคะจัดอยู่ในหมวดที่เขาเรียกว่า Truly Wireless Earbud นะคะ เป็นหูฟังแบบ Real Time ที่สามารถแปลสารของคู่สนทนาต่างภาษาให้เข้าใจกันได้อย่างท่วงทีนะคะ ราวกับว่าทั้งคู่ได้สนทนาในภาษาเดียวกันนั่นเอง ดังนั้นอุปกรณ์สุดล้ำเหล่านี้นะคะ เหมือนหลุดออกมาจากหนัง Wi-Fi เนี่ยนะคะ ไม่ใช่แค่นวัตกรรมต้นแบบแล้วนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่เริ่มวางจำหน่ายจริงๆแล้วค่ะ ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนาหูฟังอัจฉริยะนี้นะคะ ก็คือ Naver Corp นะคะ แล้วก็ Line Corp นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างบริษัทที่เราน่าจะคุ้นกันนะคะ ปัจจุบันนี้หูฟังสามารถแปลได้ถึง เก้า ภาษา เช่น อังกฤษ เกาหลี จีน ญี่ปุ่น สเปน ฝรั่งเศส เวียดนาม อินโดนีเซีย และไทย จะเห็นได้ว่าประเทศเหล่านี้คือประเทศที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต่างนิยมไปท่องเที่ยวนั่นเอง จากหูฟังของ Mars เนี่ยนะคะ นะการที่จะมีความเป็นเลิศทางธุรกิจนวัตกรรมได้นะควรจะปรับเปลี่ยน business model ด้วยนะคะ อย่างเช่น บริษัท Warby Parker นะคะที่เป็นบริษัทขายแว่นตา ตัดประกอบแว่นทางออนไลน์เท่านั้นเนี่ยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็น business model ใหม่ที่ขับเคลื่อน นอกจากนี้ควรจะทำให้เกิดสินค้าที่เป็นอัจฉริยะต่างๆนะคะ อย่างเช่น iGoods อะไรทั้งทั้งหลายแหล่นะคะ เพื่อทำให้วิถีชีวิตมนุษย์เนี่ยนะคะเปลี่ยนไปแล้วก็ตอบโจทย์ในยุคดิจิทัลเป็นต้นนะคะ จะเห็นได้ว่า Innovation นอกจากจะตอบโจทย์แล้ว ยังสามารถทำให้เกิดความสามารถในการแข่งขันด้านองค์การด้วย เช่น การทำให้มีผลิตภาพนะคะที่หมายความว่าสินค้าก็มีคุณภาพมากขึ้น ใช้ในเวลาในการผลิตลดลง หรือลดต้นทุนการผลิตนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ แนวคิดในการสร้างความเป็นเลิศองค์การเนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะนะคะพิจารณาถึงลักษณะ สาม ลักษณะด้วยกัน หนึ่ง คือ Smart รู้ก่อนใครนะคะ องค์การจะเป็นเลิศก็มักจะเห็นมองเห็นอะไรก่อนคนอื่นเสมอนะคะ รวมถึงปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น สอง Agile คือความฉับไวนะคะ ความฉับไวในการตระหนักรู้และเห็นโอกาสที่จะเพิ่มอัตราโอกาสให้กับองค์การนั่นเอง ยิ่งปรับตัวได้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสชนะและเหนือคู่แข่งนะคะ สาม Aligned เป็นหนึ่งเดียวค่ะ การมีนวัตกรรมและการทำสิ่งที่เหนือความคาดหมายของคนอื่น องค์การจำต้องเข้าใจในค่านิยมใหม่นะคะ การร่วมมือร่วมใจความการทำงานเป็นทีมนะคะทำให้พลังเกิดพลังในการขับเคลื่อนขององค์การ จะเห็นได้ว่าทั้งในแง่ของธุรกิจเอกชนและนะหน่วยงานรัฐบาลนะสามารถที่จะใช้ สาม ลักษณะนะคะของนวัตกรรมแล้วก็ผลักดันเรื่องของหลักการจัดการความเป็นเลิศทั้ง สาม หลักก็คือ หนึ่ง Smart สอง Agile ฉับไว สาม ความเป็นหนึ่งเดียวได้ค่ะ